เรื่องนี้แจ้งมาจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจัดโครงการอบรมพัฒนาครูต้นแบบภาคกลางระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในหัวข้อพลิกโฉมคุณภาพการศึกษาด้วยการพัฒนาครูให้มีศักยภาพสอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยรูปแบบ Active Learning ที่โรงเรียนอยุธยานุสรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ผู้ช่วยภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานและบอกนะครับว่าการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ได้ทดลองดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วซึ่งเห็นผลชัดเจนสพฐจะขยายผลการเรียนรู้และขับเคลื่อนไปทั่วประเทศครับ
เราเองยังบอกว่าถ้ามีโอกาสนะครับเราอยากจะขยายให้ทั้งประเทศเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าการเรียนรู้นี้มีความสำคัญจริงๆเราก็อยากให้เกิดการขับเคลื่อนทั้งประเทศแต่ตอนนี้เองต้องขออนุญาตว่าเราก็พยายามที่จะสร้างให้เป็นรูปแบบโมเดลก่อนที่เราจะขยายออกไป
ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สรันรมคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาปาฐกถาในงานว่าถึงเวลาต้องพลิกโฉมการศึกษาจากอดีตเด็กนักเรียนจะนั่งฟังอ่านท่องเพื่อสอบแต่เมื่อสอบเสร็จก็จะลืมทันทีเป็นการเรียนที่ศูนย์เปล่าแต่การเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G-Pass ไฟว์ Step โดยการคิดเองปฏิบัติเองตรวจสอบเองแก้ไขปัญหาเองจะทำให้สามารถจดจำการเรียนได้ทั้งหมดสำหรับโครงการนี้จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพเพื่ออบรมครูและบุคลากรทางการศึกษาในการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning ระยะที่สองครับ